<coughs> ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ หลงเข้ามารับชมนะครับ คือช่องนี้ก็ อย่างที่ชื่อคลิปเขียนแล้วมั้งครับ คือ เส้นทางสู่ Deadlift 200 กิโลภายใน 1 ปีนะฮะ คือผม อยากทำช่องมานานแล้ว ช่องเกี่ยวกับ การอะไรก็ได้อะ ที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าปลุกไฟให้กับใคร สักคน ลุกขึ้นมาทำอะไร เพราะว่าผมก็ได้รับมาจากหลายคนเหมือนกัน ได้รับมาจากหลายคนมาก ก็ช่องผมนะครับ เป็นช่อง เหมือนจดบันทึกเรื่องราว นะ จดบันทึกเรื่องราว เกี่ยวกับ fitness เหมือนกับ แซมซูเล็ก แต่ว่า วิธีถ่ายของผมอะ ผมก็เอามายำรวมๆกันนะครับ ของหลายๆคนที่ผมดู ไม่ว่าจะเป็นเบียร์สด ไกจิน แล้วก็เหมือนความรู้ท่า deadlift ที่ผมมาเล่นทุกวันนี้ก็คือ ได้มาจากพี่ที่ gym นะครับ พี่ต้อม แล้วก็ มี เพื่อน หลายคน แล้วก็มี อาจารย์ผ่าน YouTube ท่านหนึ่งก็คือ Hero Athlete คือพี่ชินนะครับ แล้วก็หลายคนมาก ในสาย fitness ก็คือให้ความรู้ผมมาเยอะมาก เอาไปใช้ไม่หมด แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยบางอัน แต่ว่าก็ ประมาณนั้นแหละครับ จนมันผมรู้สึกว่าผมอยากทำไปทั้งหมดทุกอย่างเลย อยากเป็นทั้งไกจินแบบขับรถเที่ยว เจอประสบการณ์ดีๆ ได้ฟีลดีๆ เจอผู้คนดีๆ ที่เข้ามาช่วย แล้วก็ อยากเป็นกูรู เหมือน Hero Athlete คือตอบได้ทุกคำถาม นะฮะ ตอบได้ทุกคำถาม อยากเป็นใครกัน ก็อยากเป็นแซมซูเล็ก ตัวใหญ่ๆหน่อย คือเล่นอะไรก็ได้อะ คนก็ดูแล้วก็ เหมือนเขาก็น่าจะตอบได้ทุกคำถามนะ คิดว่า แล้วก็เหมือนปลุกไฟในตัวด้วย คืออยากทำอะไรก็ให้ไปลงมือทำซะนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเริ่มตอนนี้แหละ เพิ่งเริ่มลงมือทำ ทั้งที่ผม ว่างอยู่นานแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆ ถ้าสมมติว่า ผมมีความรู้มากพอหรือมีประสบการณ์อะไรมากพอที่จะสอนเพื่อนๆได้ ก็ให้เพื่อนๆลองถามกันเข้ามานะครับ ผมจะสรรหา เช่นเคย คือหามาให้เพื่อนๆ ว่าคำตอบตรงนั้นคืออะไร เราจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นยังไง ควรจะไปในทิศทางไหน นะครับ ก็ ประมาณนี้ ที่อยากจะพูดกับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่ gym นะครับ วันนี้น่าจะ 4 เซตเหมือนเดิม น้ำหนักก็เหมือนเดิม คงต้องเป็นอาทิตย์ที่ 5 ถึงจะ ลอง up level ตัวเองดู เพราะว่า100 โลผมก็ยังยกไม่ได้ จากคลิป ก่อน 100 โลก็ยังยกไม่ได้ จบที่ 95 กิโลก็เกือบตาย <laughs> ซึ่งเราจะยก 200 ให้ได้ภายใน 1 ปีนี้ นะครับ มาเอาใจช่วยกัน ใครอยากเริ่มไปพร้อมๆผมก็ มา เริ่มไปด้วยกันได้ครับ ใช่ไหมแกงส้ม <laughs> แกงส้มครับตัวนี้ <laughs> อะไร นะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ลอง ที่จะคิด ที่จะฝันแล้วก็ หาทางที่เป็นไปได้ที่เราจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ก็คืออย่างผมเนี่ยก็เริ่มทำได้เลยเพราะไป fitness อยู่ทุกวันอยู่แล้วก็ ถ่ายแม่งเลยจบแค่นั้นก็คือถ่ายลงไป คือที่กูเล่นอยู่ทุกวันกูก็ถ่ายแค่นั้นเอง นะครับ ไว้เจอกันที่ gym ครับ <laughs>